สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์เป็น Mini Project ของผม ซึ่งเป็นเครื่องวัดระยะคลื่นด้วยอัลตราโซนิกแบบดิจิตอลครับ โปรเจกต์นี้ทำขึ้นเพื่อช่วยให้วัดระยะให้สะดวกขึ้น ไม่ต้องใช้ตลับเมตรยืดยาวออกไปอีกต่อไปแค่วางไว้แล้วดูค่าบนจอก็รู้ระยะทันทีครับจริงๆแล้วแนวคิดเริ่มจากสถานการณ์ง่ายๆเลยนะครับ คือเวลาที่เราวัดระยะในที่แคบหรือวัดด้วยมือคนเดียว บางครั้งมันก็จะลำบากตลับเมตรก็ย้วยบ้างหรือหลุดบ้าง เลยคิดว่าถ้าทำเป็นตัววัดระยะดิจิตอลน่าจะใช้งานง่ายกว่าครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็มีไม่เยอะครับ หลักๆคือเซนเซอร์ SC SR04 เป็นอัลตราโซนิก แล้วก็บอร์ด Arduino UNO จอ LCD 16x2 แบบ I2C แล้วก็สาย jumper กับเมนบอร์ดครับ SC SR04 นี่จะเป็นตัวส่งคลื่นเสียงความถี่ประมาณ 40 กิโลเฮิรตซ์ออกไป แล้วรอรับเสียงสะท้อนกลับมา ซึ่ง Arduino จะเอาเวลาที่คลื่นเดินทางไปกลับมาคำนวณเป็นระยะทางครับ แล้วก็มาดูหลักการทำงานแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ พร้อมกับข้อมูลเชิงเทคนิคที่ใช้จริงตามโค้ดของผม เมื่อเริ่มทำงาน Arduino จะตั้งค่าขา Trigger เป็น Output และ Echo เป็น Input จากนั้น Arduino จะส่งสัญญาณ Trigger เป็นพัลส์ด้วยความยาว 10 ไมโครวินาทีไปที่เซ็นเซอร์ เพื่อให้เซ็นเซอร์ยิงคลื่นอัลตราโซนิกออกไป พอคลื่นไปกระทบวัตถุและสะท้อนกลับ ตัวเซ็นเซอร์จะทำให้ขา Echo อยู่ในสถานะ High เป็นระยะเวลาตามคลื่นที่ใช้เดินทางไปกลับ ผมก็กำหนดช่วงการวัดปลอดภัยไว้ที่ 2-400 เซนติเมตร ถ้าอยู่นอกช่วงโปรแกรมจะขึ้นว่า out of range เพื่อป้องกันค่าหลอก เช่น เสียงสะท้อนหลายครั้ง หรือวัตถุที่ไม่สะท้อนคลื่นดี สุดท้ายค่าที่วัดได้ก็จะถูกส่งไปที่แสดงผลบนจอ LCD ผ่าน I2C ทำให้ประหยัดขา Arduino มากครับ ใช้เพียง SDA กับ SCL เท่านั้น ส่วนการต่อขาที่บอร์ด ผมจะเอาขึ้นบนจอแล้วก็อธิบายนะครับ นี่คือวงจรไดอะแกรมของผมนะครับ โดยมีหน้าจอ LCD I2C แล้วก็ Ultrasonic แล้วก็มีบอร์ด Arduino กับเป็นสาย jumper ที่ต่อเข้าบอร์ดและหน้าจอแล้วก็ Ultrasonic นะครับ โดยการต่อแต่ละขาผมจะตามเงื่อนไขตามโค้ดที่ผมเขียนไว้ ก็คือหน้าจอ LCD เราจะเข้าแหล่งจ่ายไฟก่อน VCC คือ 5 โวลต์ แล้วก็กาวก็ต่อเข้าบอร์ดกาว Arduino ส่วน SDA ของหน้าจอเราจะต่อเข้า A4 ของบอร์ด Arduino เป็นสายสีฟ้านี้ครับ ตามรูปเลยครับ แล้วก็เป็นส่วน SCC เราจะต่อเข้าบอร์ดArduino เหมือนกันเป็น A5 ครับ พอนี้มาทางส่วนของ Ultrasonic นะครับ การต่อเราก็ใช้แหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์เหมือนกันครับ เข้า VCC แล้วก็ขากาวก็ต่อเข้ากาว ในส่วน Trigger ของ Ultrasonic เราจะต่อเข้าขาที่ 3 ของบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็ Echo เข้าขา 2 เป็นสีเขียวนะครับ ไดอะแกรมของเราก็ประมาณนี้ครับ นี่คือโค้ดที่ผมใช้ในการ compile ลงบอร์ด Arduino R3 นะครับ ส่วนตั้งค่าตัวแปรกับ Library นำ Library สำหรับจอ I2C มาใช้ และสร้าง Object ICD ที่อยู่0คูณ27 ที่ขนาด 16คูณ2ส่วนกำหนดขาสำหรับเซนเซอร์อัลตราโซนิก Tri pin ส่งสัญญาณกับ Echo pin รับสัญญาณ กำหนดขาของ Tri pin คือขา 3 แล้วก็ Echo คือขา 2 ของบอร์ด Arduino ตัวแปร duration เก็บเวลาที่คลื่นใช้เดินทางไมโครวินาที ส่วน distance cm เก็บผลระยะเซนติเมตร กำหนดช่วงรับได้ max กับ min เพื่อเช็คว่าอยู่ในขอบเขตหรือไม่ max ก็ประมาณสูงสุดก็คือ 400 เซนติเมตร แล้วก็ min ถึงแค่ 2 เซนติเมตรครับ ส่วน void setup pin mode คือเซตขาเป็น input output ตามหน้าที่ เริ่มจอ LCD และเปิดไฟ backlight แสดงข้อความต้อนรับบน LCD ชั่วคราว เปิด Serial เพื่อส่งข้อมูลไปดูในคอมพิวเตอร์ วนลูปก็คือทำซ้ำตลอดเวลา หลักการคือยิงสัญญาณ รอคลื่นสะท้อน วัดเวลา แปลงเป็นระยะ แสดงผล ต้องให้ขา Tri pin เป็น low สั้นๆก่อน แล้วส่ง high เป็นเวลา 10 ไมโครวินาที เพื่อให้เซ็นเซอร์ปล่อยเสียงอัลตราโซนิก pulse วัดเวลาที่ Echo กลับมา Pulse in จะรอสัญญาณ high ที่ขา Echo pin และนับเวลาเป็นไมโครวินาที ถ้าไม่เจอสัญญาณภายใน 30,000 ไมโครวินาที หรือ 30 เมตรต่อวินาที ฟังก์ชันจะคืนค่า 0 แปลว่าไม่มีการสะท้อนหรือไกลเกิน timeout นะครับ คือในส่วนของนี้ ส่วนแปลงเวลาเป็นระยะเซนติเมตร ก็คือ distance cm เท่ากับ duration ทับ58 ก็คือเพราะเสียงเวลาเดินทางไปกลับ และความเร็วเสียงประมาณ 343 เมตรต่อวินาทีนะครับ ในส่วน if else นะครับ ถ้า duration เท่ากับ 0 time out หรือระยะไม่อยู่ในช่วงที่กำหนดแสดง out of range ค่านี้ก็จะแสดงขึ้นบนหน้าจอ LCD ตามเงื่อนไขของโค้ดของเรานะครับ ส่วนถ้าค่าปกติ dis มากกว่าน้อยกว่า x.s cm บน LCD พร้อมส่งผ่าน serial แล้วก็เป็น delay 300 อยู่สั้นๆก่อนอ่านครั้งถัดไป 0.3 วินาทีครับ เงื่อนไขโค้ดของเราก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะกำหนดขาไปลงที่บอร์ด Arduino เราตามที่โค้ดเราเขียนไว้ โค้ดนี้ก็จะใช้อัลตราโซนิกยิงคลื่นออกไปเพื่อสะท้อนส่งค่ากลับมาบนจอของเรานะครับ ก็คือเป็นตลับเมตรไร้สายนั่นเอง
การทดลอง ผมได้ทดสอบวัดระยะต่างๆ เช่น 5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร หรือ 20 เซนติเมตร ผลที่ได้ คือช่วง 20 เซนติเมตรขึ้นไปค่าค่อนข้างนิ่งและแม่นยำ ความคลาดเคลื่อนประมาณ 1-2%เท่านั้น แต่ช่วงที่ใกล้มาก เช่น 5 เซนติเมตร ค่าจะเพี้ยนขึ้นเพราะคลื่นเสียงสะท้อนกลับมาเร็วมากเกินไปจนเซ็นเซอร์ตรวจจับไม่ทัน ผมยังสังเกตด้วยว่าพื้นผิวของวัตถุมีผลเยอะมาก ถ้าพื้นผิวด้านจะวัดค่าได้แม่น หรือถ้าพื้นผิวมันหรือโค้งคลื่นเสียงสะท้อนจะหนีไปทางอื่นทำให้อ่านค่าผิดไปเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้ถือเป็นข้อจำกัดของอัลตราโซนิกทั่วไปครับ โดยรวมแล้ว เครื่องสามารถวัดระยะได้เสถียรใช้งานได้จริง และตอบสนองแบบเรียลไทม์แค่ 0.3 วินาทีต่อครั้งเท่านั้น ข้อจำกัดสิ่งที่สามารถพัฒนาต่อได้ ข้อจำกัดของระบบตอนนี้คือ วัดระยะใกล้มากๆ ไม่ค่อยแม่น วัดพื้นผิวที่สะท้อนเสียงไม่ดีอาจทำให้ค่าแกว่ง ระยะไกลสุดจำกัดที่ประมาณ 4 เมตร ซึ่งเป็นข้อจำกัดมาตรฐานของ HC SR04 อยู่แล้ว แต่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกหลายอย่าง เช่น ใส่ฟิลเตอร์ค่าสัญญาณ เช่น Moving Average เพื่อลดการแกว่ง ปรับปรุงเคสภายนอกให้เหมือนอุปกรณ์จริง เพิ่มบลูทูธ Wi-Fi เพื่อส่งค่าระยะไปเก็บบนมือถือ หรือเปลี่ยนเป็นเซ็นเซอร์แบบ Time of Flight เช่น VL53L0X ซึ่งแม่นยำกว่าในระยะใกล้ครับ สรุปแล้วโปรเจกต์นี้เป็นการสร้างเครื่องวัดระยะดิจิทัลที่ใช้งานได้จริง ทำงานบน Arduino Uno ร่วมกับเซ็นเซอร์ HC-SR04 วัดระยะได้แม่นยำ และแสดงผลทันทีบนหน้าจอ LCD การทำงานทั้งหมดสอดคล้องกับหลักการทางอิเล็กทรอนิกส์และโปรแกรมมิ่ง และยังสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงในอนาคต
วัดระยะเทียบการใช้งานกับตลับเมตรนะครับ โดยระยะที่วัดจากกำแพงผนังห้องออกมา ที่ประมาณ 40 เซนติเมตร ตามตลับเมตร ค่าก็ ใกล้เคียงครับ บวกลบเล็กน้อยครับ ค่าก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตลับเมตรก็ 40 เซน